สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับก็ จะพามา ชมนะครับก็ตัวนี้ที่เห็นนี่เป็นวิทยุ AM นะครับวิทยุ AM ก็คือ ยี่ห้อ Onkyo นะครับ รุ่นโมเดล OS นะครับ-195 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุหลอดนะครับเป็นระบบ AM อย่างเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ มันใช้ไฟเลือกได้นะครับใช้ไฟ 110 หรือว่าไฟ 220 นะครับซึ่ง มันจะมีสลับไฟเนี่ยนะครับโดย การเปลี่ยนฟิวส์เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังด้านในตัวเครื่องนะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้มันจะมีลูกเล่นก็คือมันจะเป็นคลื่นสั้นด้วยนะครับแล้ว ก็เป็น AM นะครับแล้วก็ เล่น ต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ PU หรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับหรือว่า เอาไปดัดแปลงต่อกับ พวกบลูทูธอะไรก็ได้นะครับโดยต่อผ่าน ช่องเนี่ยนะครับ PS ก็คือ เป็นคล้ายๆ AUX นะครับตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่น Super Heterodyne ก็คืออันนี้เป็นระบบของมันนะครับระบบภาครับ ก็จะบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นวิทยุแนว แบบ เขาเรียกว่าวิทยุที่ว่ามันมี แบนด์เดียวฟังก์ชันเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันจะรับได้ดีกว่าแนวที่ว่ามันมีเทปมีอะไรผสมด้วยนะครับ สำหรับ ตัวนี้ AM กับคลื่นสั้นเนี่ยมันจะไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็น FM เนี่ยมันจะเป็นอีกย่านหนึ่ง ทีนี้ถ้าสมมติว่า มี2แบนด์แบบนี้ นะครับถ้า AM รับชัดส่วนใหญ่คลื่นสั้นก็จะรับชัดด้วยเช่นตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้า มี AM คู่กับ FM นะครับ ส่วนใหญ่มันจะรับดี ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันจะรับไม่ค่อยดีเท่ากันนะครับ จะด้วยว่าหลายอย่างนะครับมันอาจจะมีผลเพราะเท่าที่ผมสังเกตมาแล้วก็ประสบการณ์นะครับ เพราะว่ามันบางตัวอุปกรณ์เนี่ยบางภาคของ วงจรวิทยุนะครับมันใช้ร่วมกันนะครับหรือว่าบางที ในการ ต่อไฟเลี้ยงนะครับไฟมันอาจจะมีบางส่วนนะครับไปเลี้ยง ภาคสมมติว่าเราเปิด AM ใช่ไหมครับมันอาจจะมีไฟส่วนหนึ่งนะครับไปเลี้ยงภาค FM อยู่ บางวงจรนะครับซึ่ง ของ FM เนี่ยความถี่มันสูงมากหรือบางทีถ้าเราไปเปิด FM ใช่ไหมครับวงจร AM ก็จะมีไฟส่วนหนึ่งไปเลี้ยงอยู่ ทีนี้ว่า มันจะใช้ส่วนใหญ่มันก็ใช้ไฟนะครับเป็นตัวกำหนดว่าเป็น AM หรือ FM นะครับฉะนั้นถ้ามันมี FM พ่วงด้วยนะครับ AM ด้วยเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอเนี่ยนะครับ ก็มันจะแบบตามที่บอกนะครับมันจะรับได้ชัดบางแค่บาง band นะครับ band ก็คือ FM AM นะครับ มันจะไม่รับดีทั้งคู่นะครับ ผิดกันนะครับถ้าสมมติแยกเลยนะครับแยกเลย เป็น AM ออกมาแบบนี้นะครับมันจะรับได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าเป็นหลอดหรือว่าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับอันนี้ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมต้องการฟัง AM นะครับก็อย่าไปคาดหวังไอ้พวกที่มันมี FM ด้วยมีอะไรพวกนั้นนะครับมันจะสู้ตัวเดี่ยวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ ประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับก็เลยมาแนะนำกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมาดูต่อตัวนี้จะเป็นลำโพงนะครับแล้วก็นี่สวิตช์ปิดเปิดนะแบบนี้นะครับแล้วก็ volume ด้วยในตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น selector นะครับ selector ตัวนี้เป็นหมุนนะครับหมุนหาคลื่นสถานีนะครับ สำหรับ ตัว ลักษณะของมันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก็ มันก็จะเป็นแนวๆแบบนี้นะครับอันนี้ นะครับสภาพยังสวยตัวนี้นะครับสภาพสวยเลยนะครับ สำหรับท่านที่ยังฟัง AM อยู่นะครับก็บางทีเอาหลอดไปฟังนี่มันก็สุดยอดเหมือนกันเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยครับด้านหลัง ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ส่วนที่เป็นด้านหลังจะเห็นว่ายังสวยงามมากนะครับไม่บวมไม่อะไรเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายอากาศของมันนะครับ AM ก็มีสายอากาศเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีถ้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ในเมืองเนี่ยนะครับมัน ก็ต้องใช้สายอากาศเหมือนกับภาค FM นั่นแหละครับ ส่วนนี้จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟแล้วก็ อันนี้ต่อเป็นโฟโน่นะครับก็เราสามารถไอ้นี่ได้เลยนะครับเอาสายมาต่อได้เลยโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับเป็น AUX นะครับก็ เขาทำให้เอาสายมาต่อแบบนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวดูเครื่องด้านในหน่อยนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นสภาพเครื่องด้านในนะครับก็จะเห็นว่าใหม่และสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ลำโพงครับก็ขนาดประมาณนี้นะครับ แต่ดังดีนะครับ มันบอกว่า 1.5 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับแต่ จริงๆเสียงมันจะดัง พอๆกับวิทยุทรานซิสเตอร์นะครับ นั่นแหละเสียงมันคือมันเหมือนวัตต์น้อยแต่ว่าหลอดเนี่ย พลังมันเยอะนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมบอกมานะครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับมันจะมีสลับได้นะครับสมมติว่าเราจะใช้220ใช่ไหมครับเราก็แค่เปลี่ยนฟิวส์เนี่ยนะครับลงมาอยู่ที่220โวลต์นะครับ ส่วนถ้าเราใช้110โวลต์เราก็ถอดฟิวส์จากนี้นะครับมาใส่ที่110โวลต์นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของรุ่นนี้นะครับเนี่ยมันสามารถ เลือกสลับได้แต่บ้านเราใช้ไฟ220โวลต์นะครับเราก็ตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็เราไม่ห้ามใส่ฟิวส์นะครับตัวนี้ ก็เราใส่220เลยนะครับ เนี่ย ดู เนี่ยนะครับก็ให้ดูชัดๆกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้หลอดนะครับมี4หลอดนะครับ4หลอด AM กับคลื่นสั้นนะครับ เสียบลำโพงนอกได้เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นขั้วลำโพงประมาณนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาลองฟังกันดูนะครับ ผมต้องห่างไกลจากหลอดไฟหน่อยนะครับ AM มันมีรบกวนเยอะนะครับก็เลย ต้อง ไฟที่ส่องอะไรเงี้ยนะครับมันจะต้อง ห่างๆไกลๆเลยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมีสัญญาณรบกวนเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ไม่ทำไปด้วยการขาดสติ ส่วนใหญ่ที่มีราวเกิดขึ้นเพราะเขาทำไปด้วยการขาดสติ มันอย่างต้องไปทุบตีเขาบ้างต้องไปฆ่าเขาเพราะขาดสติ ยังไง
วันเดียววันเอาไม่อยู่นะฮะแล้วก็ช่างอะไรอู่อะไร
ฉันรักเธอเท่า
838 4883 086 838 4883 ศูนย์จำหน่ายยาสาขา
ใกล้จะถึงวัน อาสาฬหบูชา และวันรุ่งขึ้น
หอมเย็นชื่นใจทาถูนวดผ่อนคลายผ่อนคลายสบายเนื้อสบายตัวและเมื่อมีอาการไอ ยาน้ำแก้ไอ
มีผื่นได้ตาแดงได้ปวดข้อได้
ไม่คิดติดใจ เธอไปดี
ยาตราสอนเทพจำกัด 88/88 หมู่ 2 ถนน 345 ตำบลลำโพง อำเภอบางบัวทองจังหวัด
พักได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณวิษณุทรัพย์สมพลนะคะกับสำนักงานการระบายน้ำนำโดยผู้ นักการระบายน้ำก็ไปลงพื้นที่ค่ะติดตามการพัฒนาและปรับปรุง
มหาธาตุครับสมัยนั้นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยประทับอยู่ที่ วัดมหาธาตุสมเด็จพระสังฆราชมีเนี่ยนะครับ แล้วก็
ถ้าไก่ภูมิอยู่ในอารมณ์ผมขึ้นมากกว่านี้อีกคือกระบวนการให้ทำบางเรื่องเนี่ย ตั้งแต่ต้นทางมันควรคิดมากกว่านั้นอีกอ่ะ มันไม่ควรเห็นตรงแต่บางเรื่องควรเห็นตรง
บัตรเนี่ยแสดงบัตร
กันและกัน ผูกพัน ยิ่งนานก็ยิ่งมาก
ครับอันนี้คือภาครับ AM นะครับก็รับดีนะครับรับได้หลายสถานีเลยคราวนี้มาลองดูภาคคลื่นสั้นดูบ้างนะครับคลื่นสั้นก็รับได้ดีอยู่นะครับ
Lawv yeej yog tus Tswv Yexus li. Es yuav nrog Vajtswv nyob ntawm qhov
好特別好，而且佢甩色特別。嗰時候，而家就有啲花啦，就係分。
一起在托门堂也保罗没过敏，一赞
នឹងភាព
เลยใต้ปุยโน รับเสื้อเหลือง
ទំនាក់ទំនងនៃប្រទេសទាំងពីរចាហើយទន្ទឹមនឹងនោះ
Mà các
畫部分一生
មានបទអធិប្បាយចំនួន2
精美，葫蘆帶住滿滿嘅創。
ก็จะเห็นว่ามันรับได้ดีมากเลยนะครับทั้ง AM แล้วก็คลื่นสั้นนะครับสำหรับ วิทยุหลอด AM ตัวนี้นะครับของ Onkyo นะครับรุ่น OS-195 นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านสวัสดีครับ